คุยกับเขาเขากำลังเสียขวัญอยู่เขาโดนไล่ปั้มมา
ฮะ คุณทั้งสามคนดูลักษณะท่าทาง ไม่ใช่คนตองอู
จ้า
ชื่ออะไรและเป็นคนที่ไหน
อ๋อ ฉันมีชื่อว่ามาโย
ไม่ได้ จะรู้ได้ยังไงเล่า
อ๋อ
เปลี่ยนชื่อ
ฉันชื่อว่ามาขินจ้า
จ้า
ฉันเป็นคนกะเหรี่ยงนะจ้า
มักขีน
ใช่จ้า
เป็นคนกะเหรี่ยง และเข้ามาที่นี่เนี่ย ต้องการจะมาหาใครหรือว่าจะมาทำงานในนี้ฮะ
ฉันไม่ได้ไปทำงานหรอกจ้า ก็ฉันเอามาตามหาแฟน โอ๊ย
บอกไม่ได้ว่ามาทำหาแฟน
เอ้าแล้วจะพูดอะไรเล่า
ก็ไม่เห็นเหรอ ดูสิผู้ชายคนเนี้ยเขาดูตาส่งสายตาหวานๆให้มายงอะแสดงว่าเขาต้องมีใจให้มายง เอาอย่างนี้แล้วกันไหนๆเราก็เข้าเมืองพม่าไม่ได้ ให้คนเนี้ยเขาพาเราเข้าเมืองเลย
แล้วจะบอกเขาว่าอะไรล่ะฮะ
ก็บอกว่าทำหาพี่ชายก็ได้
อ๋อ
โอ้
มาตามหาพี่ชายจ้ะ
ตามหาพี่ชาย
ดูสิเนี่ยตาหวาน
แล้วเมื่อกี้อะไรนะแฟนอะไรมีแฟนยัง
อ๋อ อยากกินกาแฟจ้า
เอ้าไม่บอกล่ะ
เขามาอะไรหิวกาแฟ
เออถ้าอยากกินบอกได้เลย
ทำไมจ๊ะ
เราจะแนะนำตัวให้รู้จัก
จ้ะ
เรามังลายเป็นศรีอนุชาของเสด็จพี่มังสุรนาถเจ้าแห่งตองอู
เป็นเจ้า
ใช่แล้วจ้า
ของฉันขอประทานอภัยด้วยเบคะ
ไม่เป็นไรยืนขึ้นเถอะ
ขออะไรเบคะ
ทำตัวตามสบายนะ
จริงเหรอ
เออจริงจริง
เฮ้ย สวัสดี
นั่นแน่
เฮ้ย
สบายไป
เฮ้ยมานี่ดิ
เป็นอะไรอ่ะ
มานี่
พี่อะตีตูดตลอด
ผู้หญิงคนนี้น่ารักมาก
เอาไง
เมื่อยามที่ฉันบอกว่าทำตัวตามสบายเป็นคนขี้เล่นด้วย
เฮ้ยขี้เล่นด้วย
ก็อย่างนี้แหละอย่างเงี้ยเราชอบ
จีบเขาสิ
ที่ถ้าไม่เห็นแววตาเองมึงถอดหน้ากากได้ไหม จะคุยกันให้รู้เรื่องหน่อยเออจะได้ให้มันชัดเจน
วันนี้ลงสีให้ด้วย ทำไมล่ะ คุยเขาไปจีบเขาดิ
แหม มึงมีเวลาเนาะ
โบ๊ะเต็มที่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเล่นนะ
ขอเดชะมีเรื่องจะบอกเหมือนกัน
ชอบ อะไรวะ
อีตอนไปอาบน้ำล้างตัวเนี่ย
เออ
เด็กเชี่ยที่ไหนไม่รู้ล็อกประตูกระหม่อมข้างนอก อย่าให้กูรู้นะ ยังเหลือพรุ่งนี้คืนด้วย
ห้องสี่ป่ะ
ห้องอาบน้ำห้องสุดท้ายเลย
สี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ไม่ใช่เด็กหรอก
ใครอะ
กู
เดี๋ยวนี้ซนนะเราเนี่ย
เฮ้ยชอบอะทำไงดีอะจะจีบเขาอะ
เอางี้ ฝ่าบาทเข้าไปคุยและพูดตามกระหม่อม
ให้พูดตาม
ใช่คอยอยู่เดี๋ยวอยู่ข้างหลัง
เอ็งจีบเป็นมะเนี่ย
เอาเป็นที่
ถ้าพูดตามได้คนนี้แน่ๆ
พูดตามเลย
เออบอกนะ จีบให้ได้นะเดี๋ยวพาไปบางแสนคืนนี้เลย
โอ้ยไปบางแสนเลย
เออนอนค้างด้วย
จัดไปเลย
เออมามามา
เขาได้ช่วยเราได้
แกเล็กซี่วันนี้
อะ
ไม่มีอะไร สวัสดีครับคุณคนสวย
อันนี้เอายัง
อย่าเพิ่งเอาคุยก่อน
ฮะ
อย่าเพิ่งเอาอกเอาใจกัน
หมายถึงว่าให้พูดหรือยัง
อ่ะพูดเลยพูดเลย สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อว่ามาขินจ้ะ
ก็ถามเล่นๆ
ก็ถามเล่นๆ
ไปทานข้าวกันไหม
ไปทานข้าวกันไหม
โอ้จะดีเหรอคะ
ไปกับผมไม่ต้องกลัวอด
ไปกับผมไม่ต้องกลัวอด
ขอบคุณค่ะ
เช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดฟักผัด เช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟากอีกทีนี้
เช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผักฟากยิงฟากผัก
จะไปฟักผัดทำไมอะไรเนี่ย
อะไรคะทำไมต้องฟาดด้วย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ไปทานอาหารทะเล
ไปทานอาหารทะเล
โอ้ยดีจ้ะ
หมูหมึกกุ้งอุ่นหุนตุนต้มนึ่ง หมูหมึกกุ้งอุ่นหุนตุนต้มนึ่ง หมูหมึกกุ้งอุ่นหุงตุนต้มนึ่ง
มึงให้เขากินพวกกั้งได้ไหม
เขาไม่กินกั้ง
สั้นๆเลย
เขาแพ้กั้ง
อีเที่ยว
หมูหมึกกุ้งอุ่นหุงตุนต้มนึ่ง
หมูหมึกกึ้ง
ไปกึ้งแต่แล้วอะ
กึ่งมันรูปร่างยังไงคะ
หมูหมึกกุ้ง
ลำพังพูดธรรมดากูยังจะพูดไม่ชัดเลย
เอาไม่เป็นไร เปลี่ยนไปเลย
เอาไม่เอาเปลี่ยนใหม่เลย
ไปหาอาผมดีกว่าครับ
ไปหาอาผมดีกว่าครับ
โอ้ย
อาผมใจดี
อาผมใจดี
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาหลีเฮียอาเฮียหลี
ถ้ากูพูดไปกูเสียอาแน่
ไม่เสียที่อาเราคนดี
อีกเที่ยว
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเลีย
เฮ้ย
เอา
อาเฮีย
อาเฮีย
เฮีย
เฮีย
แล้วเพิ่งไปรีบเลียทำไมลูก
ไม่ได้เจตนาอาเฮียหลี
อาหลีเฮีย ช่างแม่งเถอะ เอางี้ผู้หญิงนะคุณชอบฟังเพลงไหมครับ
สรุปแล้วจะเลียหรือไม่เลียคะ
ไม่เลียครับ เฮียครับ
อ๋อ
คุณชอบฟังเพลงไหมครับ
มาใหม่เดียว
คุณชอบฟังเพลงไหมครับ
ตั้งนานไม่นัดด้วย
อุ้ยนัดทำไมเราอัจฉริยะ
คุณชอบฟังเพลงไหมครับ
โอ้ยชอบพอดีเลยค่ะ
มีเพลงหนึ่งจะมอบให้
ไม่ปฏิเสธเลย
เขาอยากฟังอะ
ชอบ
มีเพลงหนึ่งจะมอบให้
อุ้ยจริงเหรอคะเอาเลย
สตอเบอรี่โอเล่เม็ดใหญ่
เก่ามาก
หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆลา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  ไป
นี่เนี่ย
จังหวะนี้ชอบไหม
กูบอกว่ากูขอ
ไป
เล่นอะไรก็ได้แต่ไอ้พวกเต้นพวกอะไรเงี้ยกูไม่เป็น
ได้
มึงก็บอกว่าครับพี่มึงก็มาหน้าเวทีสตรอเบอรี่
อ่ะอย่างนี้ไม่เอายืดญาติ
ไม่เอา
อ่ะเปลี่ยนใหม่
เออ
ลงสามชาติ
ฮะ
สตอเบอรี่โอเล่เม็ดใหม่หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆลัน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 ลา ลัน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 ลา สามชาเล่าใจ เมื่อกี้มันยืดไป เอานะคุณอยากฟังไหมครับ
เอา
อยากฟังมากเลยค่ะอยากฟังค่ะ
อยากฟังนะ อ่ะ
เอาจิ๊
จัดไป
เอาควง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 
ได้ป่ะ
เหี้ยมึงนี่มัน ชั่วจริงๆ
ขอควงควงวนๆนะคะวนวน
ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เดี๋ยวขอ อีกรอบนึง
สตรออะไรนะสตรอเบอรี่โอเล่เม็ดใหญ่
วนวนหน่อยวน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 
หอมชื่นใจอร่อยที่ใจจริง
วัดใจกันเลยไหมฮะวัดใจกันเลยไหมใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย
ๆเดี๋ยว หลันล้ากูไปไหน
เนี่ยเห็นไหม
หลันล้ากูลอยไปกับเอวแล้ว
มึงนี่ทุเรศทุลังเนี่ย
เอางี้อยากเกี่ยวอะไรเกี่ยวไปเลย
เออ
ไม่ได้ ลันลัน น่าเหรอ
ไม่เอา
ได้วัดใจไม่ได้หล่ะนะ
อยากดูคนผู้หญิงเต้นบ้างครับ
ไม่เอาทำไม่เป็น
ไม่เอาเลย
คุณลันลาเป็นไหมครับ
ไม่เป็น
ไม่เป็น
พี่คะ
เอางี้นะ
ขออะไรสองเม็ด
เดี๋ยวจะพาไปเจอพี่ชาย ถ้าพาไปตามหาได้ปุ๊บต้องรับรักมังลายนะ
โอ้ยชอบคนแก่พอดีเลย
กระชุ่มกระชวย ขำดังอย่าง เพลงอะไรอะครับผม
ไก่ไก่
โอเค จริงใจไม่ไกลกาเออเออเออพูดมาจากใจ พี่รักจึงบอกไม่มีหวานนอกคมใน
ลุกเต้นแล้ว
ไม่เคยรักเล่น มันเป็นใครๆน้องจงรับไว้อย่าได้ตัดรอนเต้นไม่เป็น
จริงใจไม่ไก่กา เออ พี่อย่างแน่นอน
จริงป่ะ
โสดจริงจริงใจ ไม่เคยรักใครมาก่อนถ้อยคำที่เปรยมันเคยกะลอน
ไม่มี
ที่พี่มอนคงไม่เอาผู้หญิง
เจ้าอย่ากลัวว่าพี่จะมัวหรือเมาเราอย่าไม่เอาไม่เอาจริงจริง
ส่วนตัวน้องรับรองว่าพูดจริง
จริงไง
ด้วยเกียรติของหญิงทุกสิ่งสดใส
จริงใจไม่ไกลกาเออเออเออเอยน้องอย่าผลักไส ถ้ารักจึงบอก ไม่มีวานนอกคมใน
อย่าไปเพื่อมาและอย่ามาเพื่อไป
เออ
แม้พี่จริงใจน้องให้ไก่กา
ไปเดี๋ยวพี่จะพาไปไปไหม ครับ เจ้าอย่ากลัวว่าพี่จะมัวหรือเมาเราอย่าไม่เอาไม่เอาจริงจริง
ส่วนตัวน้องรับรองว่าพูดจริงด้วยเกียรติของหญิง ทุกสิ่งสดใส
จริงใจให้ไก่กาเออเออเออเอยน้องอย่าผักใส ถ้ารักจริงจัง
ไอ้บ้า
ต้องทำกันได้
อย่าไปเพื่อมาและอย่ามาเพื่อไป
เป็นเทรนเนอร์
ยังไง
แม้ ลุงจริงใจ
โหเรียกลุงแทงให้ตายเลย เรียกลุง
หนูไม่ไก่กา
เชิญครับ
เชิญจ้า
ไปเลย
ขอบคุณนะครับเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือ
เชิญครับ
ไม่หอมเลยเหรอ
หอมไปแล้ว
เอาหอมไปแล้ว ตามไปหอมต่อ